สัพพ
มะกัง สาสมณพรามณิงปะจังสเทวมโนสังสยังอภิญญาสจิกตวาปเวเทสี โยธัมมัง
เตเสสิ
อาทิกัลยาณังมัจเจกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง
สัทธัง
สัพพยัญชนะเกวลปริปุณังปริสุทธังพรหมจริยังปกาเสสี ตามหังภควันตังอภิปุชยามิตามหังภควันตังศิรสานามามิ
อันธมยังธัมมาภิตุติงโรมาเส
โยโสสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิติโก อากาลิโก หิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิ ตามหังธัมมังอภิปูชยามิตามหังธัมมังศิรสานามามิ
อันธมยัง ธัมมาภิตุติงโรมาเส
โยโส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ ตามหังสังฆังอภิปูชยามิตามหังสังฆังศิรสานามามิ
อันธมยังรัตนตยปนามกาทโย เยว สังเวกปริจิตนาปทัญจาปนามะเส
พุทโธ สุสุโธ กรุณามหันนโว โยจันตสุทานภลยานโลจโน โลกัสสปะปัวปกิเลสคาตโก วันทามิพุทธังอหมาทะเลนตังธัมโมปฏิโปวิยตาสสะตุโน โยมาคปากามตเพทพินนโก โลกุตโรโยจตถาตติปโน วันทามิธัมมังอหมาทะเลนตังสังโฆสุเขตาพยาติเกตสัญญิโต โยติทาสันโตสุขตานุโพธโก โลลาปะหิโนอริโยสุเมธโส วันทามิสังฆังอามาทะเลนตัง อิเจวเมกันตริโภชเนยกัง วัตถุตยังวันทยตาปิสังขตัง ปุญญังมยายังมะมะสาปุปาทวา มาโหนตุเวตัสสะปภาวสิทธิยา อิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจเตสิโตนิยานิโกอุปาสามิโกปรินิพานิโกสัมโพธคามีสุขตปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามา ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณังปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนาสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโกทุโกปิเยหิวิปโยโกทุโกยามปิจังนรปฏิตัมปิทุกขังสังกิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขา สยติทังโลกุปาทานขันโต เวทนุปาทานขันโต สัญญูปาทานขันโต สังขารุปาทานขันโต วิญญาณูปาทานขันโต เยสังปริญญายา ทารมาโนโสภควา เอวังพหุลังสาวเกวิเนติ เอวังภาคาจปานาสะภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนี พาหุลาปวัตตาติ รูปังอนิจจังเวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ เตมยังโอตินามหาชาติยาชรามรเนนา โสเกหิปริเทเวหิตุเกหิโทมานาเสหิอุปายาเสหิ ทุโค
ทินานุ
กปเรตาอเปวนามิมาสเกวาลสะตุขาคันทัสสะอันตกิริยาปัญญาเยธาติ จิระปรินิพุตัมปิตังภควันตังอุทิสะอรหันตังสัมมาสัมพุทธังสัทธาอาคาราสมาอนาคาริยังปปาชิตา ตาสมิงภควาติพระมจริยังจรามาภิกขุนางสิกขาสาชีวสมาปนา ตังโนพระมจริยังอิมาสเกวาลสะตุกาคันทัสสะอันตกิริยาสังวัตตาโต สหสมภิเนมิตสาวุทันตังคลิเม กรังอุทิตาโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต
ชยมัง
รานิมาราติเรกมปิโยจิตสาภระติงโครามปนาลวกมาขมตตยาคังขันติสุทันตวิธินานิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงขจวรังอติมันทโพตังทาวานกิจากมัสเนวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอกิตคาธรรมติหาทสุธารุนันตังทาว ติโยชนะปะทังคุริมารวันตังอิทิปิสังทตมโนจิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานการธมุทรังอิวคัมพินิยาจิน ยะตวงทวจนังชนกายมาเจสัน นะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวัตทเกตงวาทาง
มิโรติ
มนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจลิโตจิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุจคังวิปุตตังมหิติงโปเตนะเทระพุจเคนะธรรมาปยันโตอิโทปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิทุกาหติ
ติมุสเตนะสุทา
ตหาทังพระมังวิโสติชุติเมติปกาพิธา ญาณากเทนะวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ตาปิพุทธชยมังคาระอัตตาทายโยว
าจโน
ทินาทิเนสรเตมตันติหิตวา
นาเน
กวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิคมัยยนโรสปัญโย รุณิโกนาโทหิตายสาภปานินางปุเรตวา ระมีสัพพะปะโตสัมโพธิโมตมังเอ
เต
นะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสกยา
นัง
นันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยาสุชยมังคะเลอปะ จิตปาลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเก
สั
ปพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนัง ตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิงทังพรหมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินัง
ปทาสินา
นิกตวานรพันตเถ ปาทากิเน
อิมัง
ยัมปิชเนหิปัทมังอิติวันนิตังการิตังมัชฌิมาราเมจุนเนหิปทุมานาตังทีปังนาทังปฏิทันจะชนา อัฏฐสาทกังทีปตุปาทิสัง
กา
เรเนตวาปุญชยามิหังอิจิตัง
ปาติ
ตังไมหังขีปเมวสมิชตุ
อันธมยังตังสนิพาปัจเจเวกนาคาทังปนามาเส
ปฏิสังขายโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิ ยาวาเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายาโอนาสะปฏิฆาตายาตังสมากสวาตาตปสิริงสัพพสัมภาสานังปฏิฆาตายายาวาเทวาหิริโกปินาปฏิชาธนาทาง
ปฏิ
จังคายโยนิโสปินตปาตังปฏิเสวามิ เนวาทวายนามัทายนามันดนายนวิภูสนายายาวาเทวาอิมาสกายาสถิติยายาปนายาวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุกหายาอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวาจตาจะภาสุวิหารโรจาติ ปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิ ยาวาเทวาสิตาสาปฏิฆาตายาโอนาสาปฏิฆาตายาตังสมากสวาตาตปสิริงสัพพสัมภาสานังปฏิฆาตายายาวาเทวาอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสัลลานาลามาทังปฏิสังขายโยนิโสคิลานาปัจจยเพสาชปริขารังปฏิเสวามิ ยาวาเทวาอุปันนานังวยาพาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายา
อา
พยาปัชชาปรมตายาติ
อันธมายังปฏิทานกาทายโยปนามาเส
ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง อาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตทวิหารมันตะเล เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิขมาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาราภุชาเยปิจะอัตตสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกัง
ธัมมวรังปฏิจเต
สัพเพปิทุกขาสกโรตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมทาราชปุคลา สังโฆโหนตุสมาโควาอัฏฐายจาหิตายจา อามิราคันตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน บุทิงสัมปาปุนายามะธัมเมอริยปเวทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชชันโตกาเลเทโวปวัสสโต วุธิภาวายสัตตานังสมิทางเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตราชังนิจังลาคันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะจังลาคันตุสัพพทา วันทามิพันเตสัพพะอปราทังขมัทเมพันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากตังปุญญัง
ไมหัง
ทาตพัง สาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิ